ความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะครับสวัสดีนะครับทุกคนก็มาอยู่กับช่องเจโซ บางบลลอีกแล้วนะคะอยู่นะ กับ Lucky Time ในรอบเที่ยงๆนะอยู่ พี่ดอนแจ้งมาแล้วนี่ค่ะครับ เอาเข้ามาหน่อย มี พี จี สี่เกม joker joker ไหนวะ joker สี่เกม พี พี สี่เกมนะอยู่ อีกแล้วค่ะมาช่วงปลายๆครูครูครูสาวทำ นี่ไงซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ที่เราจะไปกัน วู scatter เขาดีอยู่นะ โอเคแล้วก็รอบก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูในรอบเที่ยงๆนะอยู่นะว่าเราจะมาเล่นกันได้ไหมกับรอบพี่ดอนเพราะว่าเมื่อวาน เจแจ้งแทนไปนะคะเล่นรอบตัวเองก็เดี๋ยวมาดูรอบนี้จะฟาดกันได้หรือเปล่าถ้าฟาดกันได้ก็ให้เครดิตเหมือนเดิมนะอยู่นะโอเค ใครที่พร้อมกันแล้ว เตรียมตัวค่ะ กด subscribe แล้วก็ไปกัน เลย ครู อ่ะ โอเคครับทุกคนก็มาอยู่กันหน้าเกม The Market ของเรากันนะ อ่า The Supermarket นะคะกับในรอบ เที่ยงเที่ยงของพี่ดอนได้แจ้งมาแล้วนะพี่ดอนกลับมาแล้วนะคะ หลังจากไปฉีดอ๋อยังไง scatter ลูก ค่าทุนกันมา หนึ่งพันนะครับทุกคน มาดูกันรอบพี่ดอนอีกแล้ว รอบเช้าเราไปกันที่อาแปะใช่ไหมอ๋อจบ อี พี กันไปนะครับกับ เครื่องแสนเป็น อี พี ที่สามนะที่ได้จบกันไปใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูกันได้ เอาเข้ามาใหม่ หนึ่งพันนะครับในรอบของพี่ดอน ช่วงเวลาของลัคกี้รอบนี้พี่ดอนมาแจ้งเองนะ กลับมาจากภารกิจแล้วนะ auto กันไปที่สามสิบรอบ bet ห้าบาท เป็นอีกเกมที่น่าเล่นนะยูนะ เออชอบชอบเวลาแบบเวลามันจ่ายแล้วมีตัวคูณลงมา scatter เอ้ยยังไงลูก ยังไงเอ้ย scatter ทุกคน มีช่วยค่ะ เลยไปหนึ่งตัว อ๋อของเขาดีจริงๆ เข้า free bet ห้าบาทนะครับวิคุยยี่ห้า ช่วงนี้กลับมาปังกันอีกแล้วนะกับช่องของเจ๊โซบางบ่อนี่อยู่นะ ไปลูก ตั้งแต่แตกแสนกันไปนะคะแล้วก็มาหง่อยเอาสองสองคลิปโอ้ยคูณยี่ห้าได้อยู่ ตุ้มตาม หง่อยกันไปสองคลิปนะคะก็มาตามทุนคืนกัน ได้ครึ่งแสนอีกแล้วนะคะทุกคน ปังเหลือเกิน แต่เธอจะหาว้ายคูณห้าสิบยังไงต่อไหม อุ้ยเสียดายคากี้อ่ะ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ห้าร้อยนะครับคูณสูงสุดกันอีกแล้ว คูณสุดท้ายยังไงลูก ได้คูณห้าต่อไหม วิฟับนะคะ เป็นเกมใหม่ที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะอยู่นะ กรู ทุนเราเพิ่มแล้วว่าเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเบ็ดกันนะทุกคน น่าดีจังเลย อัตราการจ่ายของเกมนี้นะคะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับช่องแรกนะ เออเน้นแค่ตัวเหมือนกันแปดตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ ตัวต่ำสุดนะคะที่จ่ายน้อยสุดก็น่าจะเป็นไข่ไก่ แต่สิ่งที่เราอยากได้คือ ขาหมูเยอะนั่นนี่ไง lobster ขาหมูเยอรมัน กล่องนม ขนมปังอะ เออ รูกรูคูณสี่ค่ะ มาดีมาดี เนี่ยได้กำไรจากการออโต้สามสิบรอบกับเบ็ดห้าบาทนะครับไปที่หกแปดหกแล้วทุกคน โอ้ยไหลยาวๆไอทิศ คูณสองไปกันลูก เดี๋ยวพวกเธอจะหาว่าฉันทำแต่คลิปทุนหนาๆนะ อ๋อ ลองมาแบบทุนหนึ่งพันเหล่าไปสักครึ่งหมื่นอะไรเงี้ย อะไรมาโชว์อวดอวดอวดเก่งกันหน่อย <laughs> ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะคะทุกคนนะจะเป็นกลุ่มแจ้งเกมเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ดีเจก็จะมีกลุ่มส่วนตัวให้ด้วยนะคะ แต่แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปฟูลฟรีกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากป่วยด้วยเนี่ยแล้วก็พักมือไปนะคะ เราก็จะไม่มาบอกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าให้สมาชิกเล่นกัน กล้องนม ยังไงลูกกล้องนม โอ้ยกล้องนม ปี๊บปี๊บ กล้องนมไม่มาอ่ะยอดไปที่พันเจ็ดแล้วใจดีเหลือเกินนะ ใจดีเหลือเกินโอเคทุนเพิ่มกันแล้วเพิ่มเบ็ดกันไปที่สิบบาท ตอนนี้ของเราในสถานที่ที่เล่นก็ต่ำสุดก็บาทหนึ่งนะคะ บางเกมก็สองบาท ก็แล้วแต่อะ แล้วแต่แล้วแต่ เฮ้ยมันดีอ่ะ มันดี คุณออโต้ไปแล้วมันเข้าดีจังเลย เป็ดสิบก็น่าจะเหมือนกันมั้ง <laughs> ไอ้ลูกไป คลิปนี้เราจะอยู่กันในช่องเก่านะคะ เจโซบางบ่อ วี สอง นี่อยู่นะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดช่องใหม่นะคะ ก็สามารถไปกดซับช่องกันได้นะ ชื่อเจโซบางบ่อเลยพิมพ์ขึ้นมาก็จะขึ้น อาจจะไปขึ้นช่องอีกช่องหนึ่งด้วยคือเจโซบางบ่อรีเทิร์นนะคะ คือพวกมึงเจอช่องไหนก็กด sub ไปเถอะ กูก็ลงทุกช่องนั่นแหละ <laughs> ห้าสิบค่ะ เนี่ยกำไรทุกช็อตเลยเห็นไหม น่าเล่นนะ น่าเล่น น่าเล่นอยู่ มันสนุกตรงเวลาตัวคูณมันตกอะเธอ เวลาได้ดอกใหญ่ๆแล้วตัวคูณมันตกอะ อ๋อ กำไรเจ็ดร้อยนี่ค่ะ ไปลูก เราจะตั้งกันไว้ที่เท่าไหร่ดี เออ เท่าไหร่ก็ช่างเออ ให้กำไรไว้ก่อน พามาน้อยนิดเหลือเกินนะ เพราะเราไม่ใช่สายทุนน้อยแบบจ๋าๆเลยนะ แต่ก็เล่นได้ เล่นได้ เล่นได้ ไปลูกองุ่นสวยยังไงต่อไหม คูณสองค่ะ สี่สิบ รู อะไรต่อ นม โอ้ย สมพรปาก ลงมาลูก แม่นิดเดียวนะ อีกสี่หมุนยังไงเอ่ย <laughs> มาจ่ายหมุนสุดท้ายนะครับคูณสองอ่ะสามสิบ เอ้า ไล่แบบเรื่อยๆเลยนะ เป็นเทคนิคขั้นบันไดนะครับ ปรับไปทีละเบ็ด ปรับได้ก็ต่อเมื่อเรามีกำไรนะอยู่ โอ้ย อย่างสุด อย่างสุด ยังไงติด อี อี เสียงสอง โอ้ยชี้ต่อค่ะ คูณสิบ วิบฟับ จัดมีดีเมย้อย เว้ยมันฟินจริง <laughs> แตกนอกนะครับทุกคน เมื่อกี้มาทุกดอกเลยคากิชีส แอปเปิล เอ้ย ไอ เอฟ เอฟ แอปเปิล สองสามแปดห้านะคะคูณสิบของเรา คูณสองลงมาห้าตัวเนี่ย โอ้ยฟินฟินค่ะมึงดีดี ชอบ <laughs> เออ ลองดูลองดูไปเล่นกันได้นะ สนุกสนานดีไม่ต้องกดเทอร์โบนะคะไปแบบเรื่อยๆ จากทุนหนึ่งพันเราฟาดกันมาตั้งกี่นาทีแล้ววะเนี่ย แปดนาที เราได้กำไรมาสามพัน เริ่มตั้งแต่ bet ห้านะอยู่เนี่ย แต่เราอยากได้ free spin นะ เราได้ free spin รอบเดียวเองอะจาก bet ห้าแม่ แต่กันแล้วเว้นกันสักหน่อยนะคะเดี๋ยวจะเอากันอีกสักนิดสักหน่อยไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไป ดี ดีค่ะยิ่งกำไรยิ่งดี พามาเท่าไหร่ก็ได้แต่มึงกลับไปต้องกำไรกับทุกคน ยังไงโลกสามสิบแตกมาแล้ว แตกมาแล้วยังจ่ายอยู่ไหม อ๋อยังไงลูก scatter มันจะขึ้น scatter ยังไงเอ่ย ลงมาลูกไอ้ทิศ แหมจะกระจี้เฉยๆ ไม่เป็นไรค่ะเรารักมันมันดี กำไรอยู่ ได้อยู่องุ่นลูกอะไรต่อไหม รู รวย โอ้ยคากิ คากิได้บ่อยเหลือเกินนะ ตัวคูณสักหน่อยไหมทิศ ทิศ โอ้ยตัวคูณไม่มานะ ไปลูกไป สี่สิบว้าย scatter ยังไงลูกพอเปลี่ยน bet แล้วยังไง scatter อีกสองหลุม สองหลุม สองหลุมลูกอย่าเลยอย่าอย่ามาเฮ้ย เกือบเลยค่ะทุกคนนะ ไปลูก bet สี่สิบ หมุนปุ๊บเข้าปั๊บหมุนปั๊บปั๊บเข้าปุ๊บปุ๊บยังไงล่ะมึง ต่อไหม คูณห้าไปค่ะ รู ใจหน่อยใจหน่อย อีกสักนิดหนึ่งลูกคากิ โอ้ยสวยๆคูณสิบห้ากล้วย แม่ไม่ต่อนะอยู่นะ ดอกนี้พันห้าไม่วะ พันหกห้าศูนย์ค่ะคูณสิบห้าตก อีกสองหมุนเอาก่อนเลยลูกอู้อู้อู้ ชีส ชีสมา โอ้ยไม่ครบคูณยี่สิบ อีกหนึ่งดอกอะทุกคนดี คือดี ขึ้นไป หกพันเจ็ด คือดี หมุนสุดท้าย แถมนิดๆหน่อยๆ คูณห้า อ่ะ ร้อยห้าสิบ อ่ะ คำนวณเก่งไหม วิบวับค่ะ สามศูนย์สองศูนย์ ปรับเบ็ดสี่สิบ แล้วก็เข้าเลย เป็นไหมพาทุนมา หนึ่งพัน เอากลับไปที่ หกแปดห้าหก ยอดตอนกลับนะ โอเค ไม่ต่อกันนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะครึ่งหมื่นกันเลยทีเดียวเชียวเลยใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเจโซ วี สอง ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกด sub ช่องเจโซบางบ่อเฉยๆด้วย รีเทิร์นด้วยกดทุกช่องนะอยู่นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะทุกคน